บนเส้นทางปราบปีศาจกลับมาจากนรก สู่โลกมนุษย์อีกครั้ง
ซื้อการตั้ง ซื้อการตั้ง ซื้อการตั้งออกมา
นายจำฉันไม่ได้เหรอ
เซียวหาวเหรอ ฉันเป็นคนทำให้นายตายฉันทำผิดมาแล้วครั้งหนึ่งฉันจะไม่ทำผิดซ้ำอีก
ความริษยา
แกคิดว่าเสี่ยวหมาเทียบแกไม่ได้เหรอ เจ้าเด็กบ้าไม่ได้เรื่อง
ปราบปีศาจเข้าสู่การเป็นปีศาจนายทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับปีศาจนายขายวิญญาณให้พวกมัน
นายมีสิทธิ์อะไรมาสอนฉัน คืนนี้ฉันจะทำให้นายตายเป็นครั้งที่สอง
เดินสู่เส้นทางแห่งความตาย
เสี่ยวหมาเหรอ
คุณก็มาที่นี่เหรอ
ฉันตายแล้วเหรอ?